ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายผู้คนนะครับที่เข้ามา พึ่งพาอาศัยอยู่ในเมืองปากน้ำโพนะ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับเข้ามา นั่ง ทำคลิปนะครับนะก็วันไหน มีเวลานะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ปล่อย ให้เวลานั้นก็คือว่างไปนะ อ่าก็คือว่างวันไหนก็อยากจะเข้ามาพบปะนะครับอยากจะเข้ามาทักทายอยากจะเข้ามาพูดคุยนะ อ่าที่สำคัญนั้นนะครับหลักๆในการที่ อ่าเข้ามานั่งนำอ่านั่ง ทำคลิปนะครับนะทำวิดีโอก็ต้องการที่จะ นำเอาเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับนะ ของครูบาอาจารย์นะครับนะ เช่นจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและก็หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ จะได้นำเอาเป็น เครื่องรางของท่านนะครับนะโดยเฉพาะก็คือในเรื่องของมีดหมอนะ พูดถึงมีดหมอนะครับคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพของเรานะ แล้วก็ที่สำคัญนั้นในหลายๆคลิปนะครับในหลายวิดีโอผมก็จะ ได้นำเอาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพมาให้ท่านได้รับชมนะแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะ ที่จะได้นำเอาเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับวัดหนองสีนวลเล่มนี้นะที่วางไว้อยู่นะครับนะ พูดถึงหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนั้นก็เป็นที่รู้จักกันนะครับถือว่าเป็น หนึ่งในเทพเจ้านะครับของเมืองสี่แควนะ ก็จะนำเอา มีดของท่านนั้นนะครับนะมาให้ท่านรับชมนะเอาละครับก็จะทำเวลาไม่ จะใช้เวลาไม่เยอะนะครับนะขออนุญาตจะ วางดินสอนะครับก็จะ ได้หยิบเอามีดของท่านนะครับนะเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตก็จะหยิบขึ้นมานี่นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะ มีดหลวงพ่อลุ่งนะครับด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้ก็ เฉพาะใบก็อยู่ที่ ห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่เก้านิ้วนะครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นมีดนะครับ ขนาดพกพานะ นี่มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะเป็นมีดขนาดพกพานะ ถามว่า มีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนั้นนะครับว่าเป็นมีดที่ ต้องบอกว่าเป็นมีดที่หาได้ยากนะ ซึ่ง อาจจะแตกต่างกับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะนิดหนึ่งนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นมีดที่ หลวงพ่อรุ่งท่านได้สร้างขึ้นมาเพียงน้อยนิดนะครับนะเพียงน้อยนิดนะ อ่าก็ ถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับถือว่ามีน้อยมากจริงๆนะ อ่าก็เป็นมีดที่หาได้ยากเลยทีเดียวแหละนะครับนะ หลวงพ่อรุ่งก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระเกจิหรือเป็นพระอริยสงฆ์นะครับอีกองค์หนึ่งซึ่ง อ่าเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์นะครับนะมากๆเลยทีเดียวนะ อ่า มีดหมอของท่านนั้นหากใครมีไว้ <coughs> นะครับนะในครอบครองก็ยิ่งกว่ามีเงินทองที่อยู่ในครอบครัวนะ นี่นะครับนะ เอาล่ะครับวันนี้นะครับก็ก่อนที่เราจะ ไปดูในส่วนของภายในนะครับนะ มีดของหลวงพ่อรุ่งนั้นนะครับก็เรียกว่า มาดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ ให้ละเอียดกันนะครับนะ สักนิดหนึ่งนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็อยู่ที่ สามส่วนใหญ่ๆนะครับนะส่วนที่หนึ่งก็ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นส่วนของฝักนะ นะครับนะ เป็นในส่วนของฝักนะครับนะ นี่นะก็จะ หมุนให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับทั้ง สันของฝักนะครับนะและก็ นี่นะครับนะตลอดแนวนะ อ่า หนึ่งเป็นในส่วนของฝักนะครับสองนั้นก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ นี่นะ อ่านะครับนะเป็นด้ามจำปีนะครับนะลักษณะของด้ามนั้นเป็นด้ามจำปีนะ อ่านะครับนะ นี่คือในส่วนของส่วนที่สองนะครับส่วนที่สามนั้นก็ เป็นในส่วนของใบนี่นะ อ่านะครับเป็นใบนะ อ่าหลักการในการที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับมีดนั้นนะครับนะสามหลักใหญ่ๆด้วยกันก็คือหนึ่งก็ มาพิจารณาในเรื่องของความเก่านะ ส่วนที่สองนั้นก็จะมาพิจารณาในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ความเป็นธรรมชาตินะ ส่วนที่สามนั้นก็มา พินิจพิจารณาถึงความเป็นจริงนะ ที่สำคัญนะครับในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็ผมเองไม่อยากจะไป พูดเองเออเองนะไม่อยากจะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะ ก่อนเช่าหาบูชานะครับนะ ดูให้ดีดูให้เป็นนะ อ่านะครับนะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนบางท่านก็บอกไม่ใช่บางท่านก็บอกไม่ดีนะ อ่านะครับนะเพราะนั้นก็คือจะไม่บอกนะครับนะจะไม่พูดนะมีแต่เล่มก็คือในเรื่องของดีไม่ดีนะ อ่าอยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ที่เข้ามาพิจารณานะครับนะเป็นผู้บอกดีกว่านะ อ่าจริงๆมีแต่เล่มนะครับก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกได้ผ่านการคัดกรองนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะ อ่าแต่ส่วนท่านจะท่านผู้ชมจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะ ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับนะ เพราะนั้นก็คือก่อนเช่าหาบูชานี่ ผมว่าก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อผู้พูดนะครับผู้พูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนะ แต่เมื่อพูดไปแล้วของไม่ใช่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะนั้น คนที่จะดูคนที่จะตัดสินใจผมว่าอยากให้เป็นท่านผู้ชมดีกว่านะ นะครับนะไม่ต้องเชื่อผมนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะ อยากให้เชื่อ มุมมองและสายตาของท่านเองดีกว่านะ เมื่อเช่าไปแล้วก็จะไม่ต้องไปมีปัญหานะครับนะ เมื่อเช่าไปแล้วก็อยากให้จบนะครับนะให้จบนะ อย่าไปชักเข้าชักออกนะ ก็คือ อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะ เพราะนั้นก็คือ เวลาก่อนเช่าหาบูชาเนี่ยก็ ท่านเป็นผู้เลือกนะครับนะท่านเป็นผู้เลือกนะ ต้องเลือกให้ พอใจต้องเลือกให้มั่นใจนะครับนะ ก็ไม่อยากให้ไปมีปัญหานะ นี่นะครับนะอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดหนองสีนวลนะ นะครับนี่ก็เป็นอักขระตอกไว้เต็มเลยนะ ตอกไว้เต็มเลยนี่นะครับนะเป็น งดงามมากนะครับนะ สำหรับมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นลายนะครับนะ ลายนี้เป็นอีกลายหนึ่งที่หาได้ยากมากนะครับนะเป็น ช่อฟ้ากนกนะ นะครับนะช่อฟ้ากนกก็ จะพบเจอกันที่หลังคาโบสถ์นะครับนะ นี่ก็นะ ก็จะเป็นลายที่แปลกเป็นลายที่หายากอยู่นะ อ่านะครับนะสันมีดนะครับของหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะ ถ้าเป็นมีดถ้าเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดหนองสีนวลนั้น ก็จะเน้นฝังตะกรุดเอาไว้นะครับนะตะกรุดที่ฝังก็จะมีตั้งแต่ สามห้านะครับนะสามห้าเจ็ดเก้านะ นี่สามห้าเจ็ดเก้านะครับนะส่วนมีดเล่มจะฝังไว้ห้าดอกนะ นะครับนะหรือถ้าเป็นมีดขนาดเล็กส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะกรุดโทนนะ ก็จะถูกฝังเอาไว้นะครับใน มีดนะครับนะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะเป็นส่วนใหญ่นะแต่บางเล่มก็ ถามว่า ไม่มีก็มีนะครับนะไม่ได้ตอกเอาไว้ก็มีนะ นี่นะครับนะส่วนด้านนี้จะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับนะ นี่นะเป็นตัวอุขนาดใหญ่นะ นะโมพุทธายะก็เป็น ยันของพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะ ยันพระเจ้าห้าพระองค์นะ ก็ จะถูกตอกเอาไว้นะครับถือว่าเป็นยันที่ เป็นมงคลยิ่งนะครับนะเป็นมงคลมากที่สุดว่ากันง่ายๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นยัน พระเจ้าห้าพระองค์นี้นะครับเป็นยันที่ เราสามารถที่นำไปใช้นะครับนะก็คือ ก็เรียกว่าทำ นั่งสมาธินะครับนะ นั่งสมาธิแล้วก็ เขาเรียกว่าบริกรรมได้นะ บางคนก็ใช้คำว่านะโมพุทธายะบางคนก็คำว่าพุทโธพุทโธนะ แต่ถ้าเราทำเป็นนะครับนะนะโมพุทธายะนะครับนะ หรือสัมมาอรหังอะไรต่างๆพวกนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ทำให้จิตหรือว่าสมาธิเรานิ่งก็คือได้เร็วนะ อ่านะครับนะ ก็ถือว่าเป็น ได้ท่องพระคาถานะครับพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ไปด้วยนะ ก็เหมือนระลึกถึงนะครับองค์ของท่านอยู่ตลอดเวลานะ นี่นะครับ ลองไปดูในเรื่องของการ แนวซ้อล่องนะครับนะแนวซ้อล่องนั้น ก็ ท่านจะเห็นได้ว่านะครับนะก็การตอกการเซาะด้วยมือนะ อ่าก็จะชัดเจนนะครับนะชัดเจนนะท่านจะเห็นว่าเป็นรอยฟันปลานะเป็นรอยหยักๆอยู่นะครับนะ งานของอมีดของ หลวงพ่อรุ่งนะครับนะเป็นศิลปะของชาวบ้านนะ ที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับส่วนใหญ่ผมก็ได้มาจากบ้านๆนะจากชาวบ้าน นะล้วนๆเลยนะครับนะ ไม่ได้มาจากเซียนที่ไหนนะ เพราะฉะนั้นเวลาเช่าหาบูชานะครับต้อง ท่านต้องยึดในเรื่องของพุทธคุณนะจะเป็นหลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หรือหลวงพ่อกันนะ รวมถึงหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับนะผมส่วนใหญ่จะ เล่นสายนี้เลยนะครับนะ สาย